ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายบ่อย แล้วดันเป็นคนผมหยิกอีก แล้วยังต้องสระผมบ่อยๆอีก ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ สาจะบอกคุณอยู่บ่อยๆว่าอย่าสระผมบ่อย เพราะว่าการสระผมบ่อยๆจะยิ่งทำให้ผมของคุณแห้งทำให้ผมของคุณฟู และจะทำให้ผมของคุณเนี่ยจัดทรงยาก วันนี้สาเลยมีเทคนิคมาแชร์ นี่เลยจ้ะ dry shampoo คุณจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สำหรับสาเนี่ยสาเน้นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิก โดยเฉพาะตัวนี้เลยจ้ะ Not Your Mother เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกสาเลยมั่นใจใช้ dry shampoo ยี่ห้อนี้ แต่ถ้าคุณอยู่ที่ประเทศไทย แล้วมันหาไม่ได้จริงๆ ก็ใช้ยี่ห้อไหนไปก็ได้ วิธีใช้ก็ง่ายมาก แค่เขย่าแบบนี้ แล้วก็สเปรย์ลงไปตรงที่หนังศีรษะ ตรงที่ผมมันมันๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้มือนวดตรงหนังศีรษะ เจ้าตัวไดแชมพูเนี่ยมันจะไปดูดซับน้ำมันที่อยู่บนหนังศีรษะของเรา โดยเวลาที่เราออกกำลังกายแล้วเหงื่อมันออกมันก็จะมีน้ำมันออกใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่สระผมเนี่ยมันก็จะมีกลิ่น หรือมันจะทำให้หนังศีรษะของคุณเนี่ยมีรังแคมีเชื้อราแล้วก็ทำให้เกิดอาการคัน การที่ใช้ dry shampoo เนี่ยจะช่วยลดปริมาณการสระผมของคุณลง เห็นไหมคะ ออกกำลังกายบ่อยก็ไม่จำเป็นต้องสระผมบ่อยๆ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถออกจากบ้านได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าผมคุณจะมันหรือจะส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องผมแห้งชี้ฟูด้วยค่ะ ลองไปหา dry shampoo มาใช้ดูนะคะ